โย่ก็คลิปนี้เป็นคลิป sneak สั้นๆนะครับผมสำหรับ Second Piece นะครับผมพอดีผมไปขอ คุณ Chxmei นะครับหรือว่า <laughs> คุณเหมยนะครับผมที่เรารู้จักกันดีนะครับไปขอทำเป็น sneak peek นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอัปเดตนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะดูพร้อมๆกันเลยนะว่าคลิปนี้มันเป็นอะไรบ้างนะครับคือคลิปที่บอกก่อนคือผมไม่ได้ตัดเยอะนะเนื่องจากมีหลายคนเรียกร้องมานะครับผมนี่ Second Piece มีเป็นแซนกับเป็นตัวนี้มันชื่อตัวอะไรวะคุณผู้ชมผมก็จำชื่อไม่ได้นะแต่มันน่าจะมาจากเรื่องเฟดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะโอเคผมจำได้ว่าที่ store เนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนใหม่นะคือตัวนี้นะครับราคา 2,199 Robux นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเติมนะเป็นเจนนี่เหรอเป็นจีนี่ DARC Elter ผมไม่รู้จักตัวนี้นะคุณผู้ชมถ้าใครรู้มันคือตัวอะไรบอกผมด้วยละกันเพราะว่าผมไม่เคยดูเรื่องนี้จริงๆนะเรามาดูที่ Discord ดีกว่าครับจริงๆแล้วเขาได้ลงเป็นตัวอย่างแล้วนะครับเป็นตัวอย่างก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่ารีวิวเนาะก็คือเป็นตัวที่เป็นขายเป็น Robux เมื่อกี้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง YouTube ของคุณเจ้าของเกมแล้วนะครับผมหรือว่าคุณ Chxmei นะครับผม <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟ test นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า อุ้ย skill เท่กันไปแล้วเฮ้ยผมว่านะคนดูอันนี้น่าจะเป็น skill ที่ผมเห็นแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่เท่ที่สุดแล้วป่ะในเกมนี้คือรู้สึกว่าอัปเดตนี้ไออันเนี้ยมันจะเท่มากเลยนะ คือผมว่า skill มันดูแบบอลังการกว่าอันอื่นเยอะเลยอะแล้วก็ชื่อมันชื่อว่าเคิร์ดอะไรวะเนี่ยเคิร์ดฮอกหรือเคิร์ดแฮกวะเนี่ยมันตัว A หรือตัว O วะก็จะเป็นธงนะครับเดี๋ยวนะไอตัวนี้เหมือนผมมีโมเดลไปด้วยนะคุณผู้ชมเหมือนผมจะมีโมเดลมานะแต่ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะตอนนี้ผมไปสุ่มไปซื้อมาแหละแต่ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรอะโอเคนะครับผมแล้วก็เรามาดูที่ Sneak Peek นะครับ Sneak Peek นี่ก็จะมีโอ้โหอันนี้ผมคิดถึงมากเลย คือแบบว่าพูดพอเห็นแล้วมันคิดถึงเนาะถ้าใครที่แบบว่าติดตามช่องเรามาอย่างยาวนานก็จะคุ้นๆกับเกมเกมหนึ่งนะครับนั่นก็คือกาวพีชนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็โหคิดถึงว่ะแค่เห็นแบบนี้ก็คิดถึงกาวพีชแล้วคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับกาวพีชตอนนี้มันก็เริ่มจะเก่าแล้วเราก็มาเล่น Second Piece แทนเนาะแต่ว่ากาวพีชก็ยังเล่นอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวจะมีคลิปลงด้วย No more bone foot โอเคแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นปกเนาะก็จะเป็นตัวเนี้ย2ตัวสู้กันนะคุณผู้ชมส่วนนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็น skill นะครับผมของนะครับผมก็คือไอ้ที่รีวิวไปตอนที่เราเห็นนั่นแหละนะคุณผู้ชมก็คืออันนั้นนั่นแหละครับที่เป็นอันเติมเนาะคุณผู้ชมก็จะมานี้นะครับ skill ก็คือเท่นะครับเท่แล้วก็แบบ พูดยังไงดีคือมันเท่ มันดูเท่ที่สุดแล้วที่ผมเคยเห็นมานะในเกมเนี้ย <laughs> skill มันดูอลังการดีเหลือเกินนะครับผม คือเอาซาริโมรุของผมเนี่ยคือง่อยไปเลยนะครับในตอนอัปเดตเกมแรกๆนะครับ คือเรียกว่าตอนหลังๆเกมมันเริ่มทำดีขึ้นนะครับผม skill เริ่มอลังการแล้วก็ดีขึ้นเองนะ ผมว่าดาบนี้ถ้าใครจะเติมนี่น่าจะคุ้มอยู่นะคุณผู้ชมราคา 2,199 อ่ะ และจริงๆแล้ว Sneak Peek ก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมีโอ้โหเยอะอะมีเยอะแยะไปหมดเลยครับ แล้วก็จะมีเนี่ยหน้าปกอะไรที่เขาปล่อยมาเยอะด้วย แต่ว่าอัปเดตนี้ผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับแซนแล้วก็เป็นตัวนี้นะ ที่เราน่าจะรอกันนะครับผม แล้วก็ใน announcement หรือว่าหน้าประกาศเนี่ยก็จะมีเป็น <laughs> ขี่แซนเป็นขี่หัวแซนแบบเนี้ยเป็นหัวกงกระดูกอะ่ะ พอผมเห็นแล้วผมคิดถึงกาวพีชมากเลยอ่ะเออโหคือแบบภาพมัน flashback กลับมาเหมือนผมได้เล่นกาวพีชอีกครั้งอะไรเงี้ยก็จะเป็นแซนนะครับแต่ว่าแซนเดี๋ยวน่าจะเป็นเหมือนเป็นหมัดนะแซนน่าจะเป็นหมัดนะครับน่าจะเป็นแบบหมัดเป็นสเปคอะไรพวกนี้นะครับส่วน Cursed Flag เนี่ยนะครับหรือว่าไออาวุธที่มันเป็นธงเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Second Piece นะครับ delay อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับประมาณสัปดาห์แล้วนะคุณผู้ชมก็เขาจะมีของให้นะครับผมน่าจะเป็นของชดเชยอะไรมานี่เนาะผมที่ผมอ่านมานะคุณผู้ชมก็รอติดตามมาดูแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละนะครับก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็อาจจะมีแซนเข้ามาด้วยตามหน้าปกเลยนะครับก็จะเป็นสเปคที่เข้ามาใหม่ แต่ผมคิดว่าไออันเนี้ยไอ Jeanne d'Arc Alter เนี่ยคือแม่งโคตรเท่คุณผู้ชมถ้าใครจะซื้อนะ ต้องรีบซื้อเลยนะครับผมถ้าใครจะเติมแบบอยากได้เร็วๆก็คือเติมไปเลยนะคุณผู้ชม โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็มีมาเท่านี้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้อัดวันอาทิตย์เนาะก็อาจจะได้ลงวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับส่วนอัปเดตวันนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมก็รอติดตามดูแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเสร็จหมดแล้วนะครับผมเหลือแค่ประมาณนิดนึงนิดนึงนะครับผมรอติดตามดูแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปได้ bye ไว้เจอกันครับ